อะไรจังวะ ดู <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเอง เย้ โอเคครับ ในวันนี้เราก็จะทำการเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราเล่นเอาชีวิตรอดทั่วไปเนี่ย มันก็จะเบสิกเกินไปนะฮะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะเล่นเอาชีวิตรอด Minecraft โดยใช้ tick speed นะครับ tick rate หมื่น นั่นเองนะฮะ ดูว่าผมจะเล่นได้ไหมโอ้โห เริ่มละ เริ่มละนะฮะ <laughs> อย่างแรกเราก็ต้องตัดไม้กันก่อนนะฮะ โอเค เฮ้ย ยังถือว่าได้อยู่นะ ไม่ได้เล่นนานก็ยังได้อยู่ แล้วเหมือนจะค่ำแล้วปะเนี่ย เอายัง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  รอฉันก่อนนะ อยู่ อยู่ที่โล่งๆ มันหนีอ่ะ นี่ ได้แล้ว ทำ ทำอะไรต่อดีวะ เป้าหมายของเรานะครับ ก็คือเราจะไม่ตายเกินห้าตัว โอเค เดี๋ยวผมทำ scoreboard เดี๋ยวมันจะค่ำแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อ่า ที่แน่ๆผมว่าผมจะต้อง เอาตัวเองให้รอดก่อน เพราะว่าผมจะทำ scoreboard ก่อนนะฮะ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมายุ่งอย่าง เจ้า skeleton นะฮะ เช้าแล้วเช้าแล้ว โอ้โห เกิน เกิน ตีไงเนี่ย ไม่เป็นไร ได้อยู่มั้ง มันเดาบล็อกมันไม่ drop เข้าตัวเลยครับ มัน
หายตัว
มันลงไปเลยอ่ะ เราจะต้องจัดการไอ้ตัวพวกนี้ก่อน ไม่งั้นเราจะไปไหนไม่ได้ เสียงมันก็ดังเกิน อุ้ย อุ้ย ชิบหายละ อยู่ในน้ำสู้ไม่ได้เลยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าพึ่ง กูไม่น่าวิ่งไปหามันเลย เอา แล้วทีนี้ก็ตายไปแล้วหนึ่งตัว แล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้ เอาง่ายๆ ตอนนี้เป้าหมายของเราคือหาเพชรละกัน จะได้ไหม หาหมู่บ้านละกันเอา มันดูยากเกินไป ถ้าสมมติหาเพชร เพราะมันค่ำแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มันค่ำแล้ว เฮ้ย ผมควรทำเรือฮะ โอเค ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ำแล้วอะเนี่ยวิธีทำร้อยวันแบบรวดเร็วทันใจเอา creeper แมว น่ากลัววัวเยอะ ต้องฆ่าวัว <laughs> ผมจะต้องทำที่ขุด แล้วก็ ขุดเข้าด้านใน ถ้าสมมุติผมอยู่ด้านนอกผมตายแน่ ค่อยว่ากันอันนั้นอะ โอเค ตอนนี้ผมคิดแผนออกละ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปตรงๆ น่าจะ ไม่รอด ผมคิดว่าเป้าหมายของผมก็คือผมเนี่ยจะออกไปด้านนอกเฉพาะตอนเช้า ส่วนตอนเย็นเนี่ยผมจะพยายามขังตัวเองทิ้งไว้ ขอเอาที่ขุดมาก่อน ถือว่าคืนแรกเนี่ยผมจะยังไม่ออกไปไหนแล้วกันฮะ อุ้ย อย่า <laughs> ขนลุกเลย น่ากลัวกับเล่นเกมผีอีก ก็ หลบแล้วกันเนาะ ได้เนื้อไวมาก ฝนตกด้วย ตกไวจังวะ พอวันที่สองแล้วนี่หว่า อุ้ยได้เนื้อมาเยอะนะ ฮะ กิน ฮะ กินเสร็จแล้วเหรอ โอ้ดีเนาะ น่าจะไปได้อยู่มั้ง มา ตัดไม้เผื่อด้วย เฮ้ย โอ้โหละค่ำ <laughs> ตายไปละสองตัวยังหาหมู่บ้านไม่เจอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจม ทำอะไรก็ไม่ได้ จมน้ำแทบตาย เดี๋ยวไปผิดทางนี่หว่า ยากครับ รอบนี้ยากจริง นี่น่าจะเป็นการเล่น Minecraft ที่ยากที่สุด ผมเล่น อาร์ แอล ครับ ผมยังไม่รู้สึกว่ายากขนาดนี้มาก่อน กูว่ากูตายเพราะดาวแน่เลย อย่าว่ายมา อย่า ทำไมมึงว่ายมาเลยไวจังอะอุ้ยซอมบี้ด้านซ้ายมึงอีก <laughs> โอ้โห โอ้โห ถ้าเราตายนี่คือเช้าเลยเหรอ ตายละ แล้วผมห่วงเนื้อ น่าจะหายแล้วแหละ ทำไงดีล่ะเนี่ย ถ้ามันไม่มีเรือไปไหนไม่ได้จริงนะเนี่ย ผมรู้สึกว่า โอ้โห กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย มึงค่ำแล้ว รอเช้า อย่างเดียว เยอะเกิน ลงไปยังไงไม่ให้โดนตี ไปดิ โอเค ตะกี้ตายตรงไหนอ่ะ ของหายแล้วปะ เครียดเลย ผมว่าผมจะวิ่งไปแบบนี้แหละ ถ้าเจอก็โดดขึ้นนะ วิ่งไปก่อน วิ่งไปสักคืนนึง โอ้โห อุตส่าห์ฟาร์มมาเนื้อตั้งสิบหกชิ้น หายไปได้กับตา มาถ้า ถ้าค่ำก็นอนเลย เราจะวิ่งหาหมู่บ้านอย่างเดียวแล้วคุณผู้ชม อาหารก็กินเท่าที่มีอะ ใช้ได้อยู่มา เฮ้ยค่ำแล้วค่ำแล้ว นอนดิ อุ้ยตื่นเลยได้อยู่ได้ผลได้ผล นี่ดี โอเคอุ้ยอุ้ยเจอหมู่บ้าน เจอหมู่บ้านแล้วครับเจอหมู่บ้านแล้วครับวิถือว่าชนะนะเนี่ยถือว่าชนะนะเนี่ยต่อไปก็วิ่งเข้าไปหาเย้ ถึงแล้วหมู่บ้านนะฮะก็ถือว่าจบด้วยดีนะตายไปแค่สามตัวถึงแม้ว่า จะทุลักทุเลหน่อยนะครับตอนต้นเกมแล้วทำไมมีซอมบี้อยู่ตรงนู้น เดี๋ยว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 ผมมีอาวุธนะเว้ย